ถ้าให้พูดถึงสไลม์ในอนิเมะนะ หลายคนอาจจะนึกถึงริมุรุบ้าง แต่สำหรับสายกินดึก สายดูอนิเมะไปหิวไป สไลม์ที่วิ่งเข้ามาในหัวผมก่อนใครเลย คือก้อนเจลใส ๆ ที่เรียกมุโคดะว่าเจ้านายตัวนี้แหละ ซุย สไลม์เด็กจากเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารจากต่างโลก คลิปนี้ Aniverse Channel จะพาไปขุดคุ้ยฝั่งข้อมูลจริงของซุย ว่าจริง ๆ แล้วสเตตัส สกิล และพรเทพของก้อนใส ๆ ตัวนี้ มันโกงขนาดไหน และมีอะไรที่อนิเมะไม่ได้เล่าออกมาชัด ๆ บ้าง เข้าเรื่องเลย เราไม่เกลื่อนโลกแล้วเนอะ เพราะผมเคยทำคลิปภาพรวมไปแล้ว ในอนิเมะเราเห็นแค่สไลม์ตัวเล็กเด้งมาหาแคมป์มุโคดะ กินแพ็กเกจขนมกับถุงพลาสติกจากเน็ตซูเปอร์ แต่ในนิยายเขียนไว้ตรงๆว่าตอนนั้นซุยเพิ่งเกิดได้แค่ 3 วัน เป็นเบบี้สไลม์สีฟ้า ขนาดราวๆลูกโบลิ่ง และถูกระบุว่าเป็นสไลม์ชนิดพิเศษตั้งแต่แรก ไม่ใช่ตัวกากให้มือใหม่ซ้อมตีเล่น ระบบของโลกนี้มีกฎอยู่ว่า ถ้ามอนสเตอร์เลือกมนุษย์ก่อนแล้วไม่ยอมแยกจากกัน ระบบจะนับว่าเป็นการทำสัญญาเป็นเลี้ยงอัตโนมัติ พอซุยมากินของมุโคดะแล้วไม่ยอมไปไหน เฟลเลยพูดว่ามันชอบเจ้าแล้วนะ แปลแบบเชิงระบบก็คือสัญญา familiar ติดแล้วจริง ๆ จากนั้นมุโคดะตั้งชื่อให้ว่าซุย กลายเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ 2 ต่อจากเฟนริลระดับตำนานอย่างเฟล ปาร์ตี้นี้เลยเริ่มด้วยหมาตำนานหนึ่งตัว กับลูกสไลม์เพิ่งเกิดอีกหนึ่งก้อน ฝั่งคาแรคเตอร์ในอนิเมะเราจะรู้สึกชัดว่าซุยเท่ากับเด็กเล็กมากๆ ซุยเรียกตัวเองว่าซุย เรียกมุโคดะว่าเจ้านาย เวลาเห็นของกินก็เด้งดึงๆ พูดแนวๆว่าเจ้านายซุยก็อยากกินเนื้อ น้ำเสียงนักพากย์คือโทนเด็กอนุบาลต่างโลกเต็มๆ ตรงกับข้อมูลในโปรไฟล์ที่บอกว่าซุยสื่อสารผ่านเทเลพาธีเข้าใจคำพูดคนโต แต่แสดงอารมณ์แบบเด็กๆ แต่ถ้าดูฝั่งตัวเลขในเว็บโนเวลมีตอนที่มุโคดะเปิดสเตตัสของซุยให้ดู ตอนนั้นซุยอายุยังไม่ถึง 1 ปี แต่วิวัฒน์เป็น Huge Slime แล้ว เลเวลอยู่ช่วง 60 กว่าๆ ตัวเลขคร่าวๆ คือ HP ประมาณ 2,000 Attack ประมาณ 2,000 Defense กับ Speed แตกสักพันปลายๆ ทุกช่อง สำหรับสไลม์ที่เดิมทีจัดอยู่ระดับเหยื่อในป่า ตัวเลขแบบนี้คือโซนมอนระดับสูงจริง ๆ ซึ่งอนิเมะไม่แตะเลย คนดูอนิเมะอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าลูกสไลม์ก้อนนี้สเปคจริง ๆ ไปยืนแถวมอนคลาส S ได้แล้ว เส้นวิวัฒนาการของซุยในต้นฉบับก็ชัด เริ่มจาก Baby Slime เป็น Slime เป็น Big Slime เป็น Huge Slime และปลายทางที่พูดถึงคือ Emperor Slime ทุกครั้งที่ Evolution เลเวลจะถูกรีเซ็ตกลับไป 1 แล้วค่อยไต่กลับขึ้นมา แต่เพราะซุยอยู่กับเฟลที่ออกล่าหนัก และได้ buff จากอาหารเน็ตซูเปอร์ของมุโคดะ ก็เลยโตกลับมาไวผิดปกติ มาดูฝั่งสกิลแบบรวบรัดกันบ้าง ชุดหลักที่นิยายและวิกิ list ไว้มีประมาณนี้ อย่างแรก Acid Bullet กระสุนกรด สกิลโจมตีหลัก ยิงทีมอนแทบละลายหายเป็นรู damage และระยะสเกลตามเลเวล ไม่ใช่สกิลเริ่มต้นที่แรงคงที่ อย่างที่ 2 สร้างยารักษาหรือ Potion Generation ซุยเอาวัตถุดิบอย่างเห็ดรักษา เลือดมังกร หรือตับมังกรบางส่วน มากลั่นเป็น potion ได้เอง ฉากช่วยกริฟฟอนในอนิเมะคือแค่ตัวอย่างเดียวของสกิลนี้ อย่างที่ 3 Multiplication หรือแบ่งร่าง แยกร่างเป็นก้อนย่อยๆ ใช้ช่วยล้างจาน เก็บ drop หรือคอยยิงสนับสนุนจากหลายทิศทาง โคลนแต่ละก้อนมีเวลาหมดอายุ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะสลายตัวเองได้ อย่างที่ 4 Super Gigantify ขยายร่างเป็นสไลม์ยักษ์ อนิเมะโชว์ชัดใน dungeon ที่ทุกคนขึ้นไปนั่งบนตัวซุย ใช้เป็นทั้งแท้งรับ damage และยานพาหนะเดินทาง การชนหรือกระโดดทับในร่างนี้ ก็เป็นสกิลโจมตีที่ damage คูณตามขนาดตัว อย่างที่ 5 Water Magic หรือเวทมนต์น้ำ หลังได้พรจากเทพีของน้ำ เวทของซุยทั้งแรงขึ้น และใช้ MP คุ้มขึ้น น้ำที่ซุยสร้างจากเวทยังดื่มได้เหมือนน้ำสะอาด ใช้ทั้งสู้ ล้างของและเป็นแท้งน้ำดื่มให้ปาร์ตี้ในตัวเดียว อย่างที่ 6 Smithing หรือสกิลช่างตีเหล็ก ซุยได้พรจากเทพช่างตีเหล็ก เลยใช้สกิลตีอาวุธแบบเต็มตัว วิธีคือกลืนโลหะดิบเข้าไป แล้วตีขึ้นรูปด้านใน พอคายออกมาก็เป็นมีดดาบหรืออาวุธคุณภาพสูง ถ้าใช้โลหะหายากอย่างมิทริล คุณภาพจะเด้งขึ้นไปอีกขั้น นี่คือเหตุผลสำคัญที่ปาร์ตี้มุโคดะมีของดีใช้ตลอด ถึงแม้ไม่มีช่างตีเหล็กในทีมเลยก็ตาม ทั้งหมดนี้ถูกเสริมด้วยพรจากเทพที่อนิเมะพูดผ่านๆซุยและพรจากเทพีของน้ำที่ boost เวทน้ำแบบจัดเต็ม และพรจากเทพช่างตีเหล็กที่ boost สาย smithing ให้หลุดกรอบสไลม์ปกติ รวมกับฐาน status ที่โตเร็วทำให้แฟนจำนวนมากจัดซุยไว้ในหมวดว่าที่มอนระดับท็อปของโลก มากกว่าจะเป็นแค่มัสคอตก้อนกลมในบ้านมุโคดะ สรุปแบบมอนภาพรวมสำหรับผมซุยคือไฟตัวละครที่ครบมากตัวหนึ่งในเรื่องนี้ เป็นทั้งตัว damage สายกรด เป็นหมอทำยา เป็นแท้งและยานพาหนะ เป็นช่างตีเหล็ก และเป็นลูกคนเล็กของบ้าน ในร่างสไลม์ใสๆแค่ก้อนเดียว แล้วคุณล่ะ มองซุยเป็นอะไรในเรื่องนี้ มัสคอตประจำบ้านมุโคดะ ลูกสไลม์นุ่มๆ ที่อยากหิ้วกลับบ้าน หรือว่าที่ Emperor Slime สายโหดในอนาคต คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ฉากไหนของซุยที่คุณชอบที่สุด หรือมีแฟนทฤษฎีเกี่ยวกับซุยยังไงบ้าง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Aniverse Channel แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปขุดคุ้ยตัวละครลึกๆ แบบนี้ ทั้งจากสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารจากต่างโลก และจากเรื่องอื่นๆด้วย วันนี้ขอตัวไปหาอะไรให้ซุย เอ๊ะ ให้ตัวเองกินก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย